เรียกได้ว่าเรามาสู่ยุคนะครับที่แม่กุญแจเป็นระบบดิจิตอลโดยใช้ลายนิ้วมือกันแล้ว วันนี้ผมมากับตัวไหนครับ ผมมากับ KAWA K6 ครับทุกคน เป็นแม่กุญแจที่ใช้ระบบ smart lock นะครับก็คือใช้สมาร์ทโฟนเป็นลูกกุญแจ แล้วก็ตัวแม่กุญแจเป็นรูปแบบสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับแล้วก็ใช้รูปแบบสมาร์ทโฟนในการปลดล็อกได้ด้วย ถือว่าครบมากๆ เดี๋ยวผมจะพาเจาะรายละเอียดนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอุปกรณ์ในการล็อกสิ่งที่มีค่าสำหรับตัวเองนะครับไปเจาะรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงนะฮะเรามาเจาะรายละเอียดตัวกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดำทะมึนเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ บวกกับข้อมูลเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างชัดเจน ซึ่งเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่าการใช้งานเนี่ยจุดเด่นเขาบอกว่าการใช้งานสามารถปลดล็อกลายนิ้วมือผ่านแอปพลิเคชันได้ และยังสามารถแชร์การปลดล็อกในแอปพลิเคชัน ผ่านระบบ 4G ให้เพื่อนๆ หรือคนรอบข้างใช้งานได้อีกด้วย ถือว่าครบมากๆเลยนะครับ สเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ขนาดของเขาอยู่ที่ 10.4 คูณ 10.4 มิลลิเมตรนี่คือขนาดนะครับ ส่วนตัวล็อกเนี่ยขนาดอยู่ที่ 9 มิลลิเมตรแอดมินที่จะสามารถควบคุมตัวกุญแจได้นะครับ มี 1 คนเท่านั้นนะครับที่จะสามารถควบคุมได้ แต่สำหรับสมาชิกเนี่ยสามารถมาใช้ร่วมกันได้ถึง 200 คนด้วยกัน ซึ่งเยอะมากๆนะครับทุกคนถ้าใครรู้สึกว่ามันคุ้มก็ลองตัดสินใจดูตรงนี้ รูปแบบในการใช้งานนะครับผมสามารถใช้งานได้ standby อยู่ที่ 1 ปีด้วยกันนะครับและการใช้งานแบบปกติเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ถึง 600 ครั้งด้วยกันในการกดล็อกแล้วก็กดปลดล็อกเนี่ยนะครับบวกกัน 600 ครั้ง จากการชาร์จ 1 ครั้งนะครับซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ ตัวสายนะครับในการชาร์จพลังงานเข้าตัวกุญแจจะใช้เป็นรูปแบบ Micro USB นะครับซึ่งในการเชื่อมต่อเนี่ยจะน้อยกว่า 1 วินาทีในการควบคุมนะครับถือว่าน้อยมากๆ ที่ขาดไม่ได้สุดท้ายเลยคือระบบ waterproof นะครับในการกันน้ำใช้ระบบ IP65 เลยถือว่ากันน้ำได้แบบหมดจดมากๆ ถ้าเราไม่เจาะรายละเอียดด้านในก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปเจาะรายละเอียดดีไซน์และการออกแบบของเขานะครับว่าการออกแบบของเขาและวิธีการใช้งานต่างๆ ทุกอย่างเลยว่าเป็นลักษณะยังไงลองไปชมกันนะครับเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับบอกเลยนะครับว่าตัวหีบห่อทำมาได้ค่อนข้างที่จะ safe มากๆนะครับเหมือนตัวแม่กุญแจเลยทีเดียว มีคู่มือการใช้งานในการใช้งานตรงนี้สำคัญมากอย่าลืมเปิดอ่านนะครับเพราะวิธีการตั้งค่าต่างๆ จะอยู่ในนี้หมดแล้ว และที่สำคัญตัวสายนะครับจะเป็นสาย Micro USB นะครับในการเชื่อมต่อตรงนี้จะเอาไว้ในการเพิ่มพลังงานให้กับตัวแม่กุญแจ KAWA K6 นั่นเองนะครับอย่าลืมเก็บไว้ให้ดีนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้นะฮะถ้าไม่เจาะรายละเอียดดีไซน์วัสดุและข้อมูลของเขาต่อเลยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันสำหรับแม่กุญแจ KAWA K6 กันนะครับว่าลักษณะเป็นยังไงลองไปชมกันนะฮะตัว KAWA K6 ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมมี Metal Panel นะครับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับจากที่ผมสัมผัสดูมีความแข็งแรงทนทานมากๆ ด้านหน้าจะมีแผงสำหรับการสแกนลายนิ้วมือนะครับในการใช้งานตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดกันว่าใช้งานยังไง แต่ผมบอกเลยว่าเท่มากๆเลยเมื่อดึงออกมานะครับสามารถ พับปิดและเก็บได้ด้วยนะครับ ถือว่าเจ๋งเลย และที่สำคัญข้างๆนะครับจะมีช่องสำหรับการเสียบสาย Micro USB เพื่อชาร์จพลังงานเข้ามาสู่เจ้าตัว KAWA K6 ตัวนี้นะครับ ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จนะครับชาร์จที่ 1-2 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มแล้วนะครับแล้ววัสดุเป็นยังไงสำหรับ KAWA K6 ด้านนอกจะมีพลาสติกห่อหุ้มส่วนของวงจรและ metal panel ด้านในนะครับตัวของ KAWA K6 เนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรเลย ฉะนั้นใครที่จะใช้งานผมบอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานแน่นอนไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องนี้เลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะรายละเอียดตัวแอป และวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับว่ามันต้องใช้งานยังไงและตั้งค่ายังไงแบบ basic เลยให้ทุกคนได้ดูกันไปทีละส่วน ฉะนั้นดูรายละเอียดให้ดีลองไปชมกันเลยนะครับสำหรับการใช้งาน KAWA K6 เนี่ยนะครับจะต้องใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะใช้งานในการปลดล็อกได้ ขั้นตอนแรกทำการเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับชื่อแอปของเขาก็คือ Tuya Smart นะครับกดเข้าไปแล้วก็ทำการโหลดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะสามารถใช้งานตัว KAWA K6 ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับที่สำคัญในการเซตค่านะครับ KAWA K6 เนี่ยจะต้องเปิดระบบบลูทูธด้วยนะครับเพื่อการตั้งค่าในการประมวลผลเพื่อบันทึกลายนิ้วมือเราเข้าไปฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับเชื่อมต่อกันด้วยสำหรับตรงนี้ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานในการตั้งค่าตัวแอปพลิเคชันได้นะครับต่อมาเมื่อเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับก็ทำการสมัครทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับเมื่อสมัครแล้วหน้าตาตัวแอปพลิเคชันเข้ามาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในการควบคุมเนี่ยนะครับทุกคนจะสังเกตนะครับว่า All Device ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีแม่กุญแจในการเพิ่มอะไรเข้าไปทั้งสิ้นฉะนั้นเราทำการกด Add Device นะครับเพื่อทำการเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไป ขั้นตอนต่อมาเราทำการเอาแม่กุญแจ KAWA K6 เนี่ยนะครับมาสแกนลายนิ้วมือ1ทีเพื่อให้ตัวสมาร์ทโฟนประมวลผลในการเชื่อมต่อตัวแม่กุญแจนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ทำการกด go to add นะครับไป1ทีระบบจะทำการประมวลผลนะครับเพื่อเชื่อมต่อตัวแม่กุญแจในการประมวลผลการใช้งานทั้งหมด จากนั้นเมื่อระบบประมวลผลเนี่ยทำการจัดการข้อมูลเสร็จสรรพเนี่ยนะครับเราก็ทำการกด next ไป1ทีนะครับเมื่อทำการกด next แล้วนะครับมันจะสามารถเลือกห้องได้ด้วยเราก็เลือกเอาหรือไม่อยากเลือกก็แล้วแต่ทุกคนนะครับถัดมาจะเด้งเข้ามาอีกหน้าหนึ่งนะครับเมื่อเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับจะเป็นการควบคุมและตั้งค่า Lock Key แล้วนะครับในการควบคุมตรงนี้เราจะสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยเป็นลูกกุญแจเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดทำสมาร์ทโฟนหายเนี่ยก็สามารถปลดล็อกผ่านลายนิ้วมือได้ ถ้าเกิดสมาร์ทโฟนหาย แต่ถ้าเกิดมือเราเนี่ยเกิดเปื้อนเลือดขึ้นมา หรือว่ามีบาดแผล ก็สามารถปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันได้ ฉะนั้นความรอบคอบตรงนี้นะครับตัวกุญแจเนี่ยมีมาให้ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเมื่อสังเกตด้านล่างนะครับจะสังเกตเห็น 3 เมนูด้วยกันในการควบคุมจะมี Member Manager นะครับในการดู Open Record แล้วก็ในการเซตนะครับ3เมนูนี้มีการตั้งค่าอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ดูกันนะครับไปที่ Member Manager นะครับในการควบคุมตรงนี้ส่วนแรกเนี่ยนะครับเขาจะให้เราควบคุม ถ้าเกิดเราเป็นแอดมินอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรหรืออยากจะกดเพิ่มก็กดไปที่ขวาบนรูปบวกตัวนี้จะสามารถเพิ่มแบบ Family ได้ หรือว่าอยากจะเพิ่มเป็นคนอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับถัดมานะครับจะเป็นส่วนของ Open Record นะครับตรงนี้จะเป็นการควบคุมซึ่งเขาจะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวแม่กุญแจที่ทำการบันทึกเนี่ย เปิดเวลาไหนปิดเวลาไหนอะไรยังไง คุณจะสามารถมาเช็ครายละเอียดตรงนี้ได้ ฉะนั้นใครที่ใช้งานเนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับ สมมุติว่าอยากจะมีหลักฐานในการเอาผิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถมาดูข้อมูล record ตรงนี้ได้ว่ามีใครมาทำการปลดล็อกแม่กุญแจของเราหรือเปล่านะฮะ ถัดมาส่วนสุดท้ายจะเป็นหน้าเซตนะครับในการเช็คตรงนี้จะเป็นการใช้งาน finger ในการควบคุมลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงนะครับ กดเข้าไป 1 ทีแล้วทำการกดเข้าไปในส่วนของเซตนะครับทำการกด add finger นะครับผมทุกคนก็จะเห็นว่าระบบให้เราทำการ select user นะครับก็คือเลือกนะครับว่าอีเมลไหนเป็นชื่อของเราเราก็ทำการกดไป 1 ที ซึ่งการสแกนลายนิ้วมือนะครับจะทำการประมวลผลทั้งหมด 6 ครั้งนะครับเราจะสามารถใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับตอนปลดล็อกก็ใช้ให้ถูกนิ้วด้วย เมื่อกดครบแล้วนะครับ ระบบจะทำการ success นะครับเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราอยากจะเพิ่มหรือ add นิ้วเพิ่มก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่เราอยากจะ add นิ้วคนอื่น หรือว่านิ้วเพื่อนๆ เข้ามาใช้งานตัวแม่กุญแจนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะแชร์กุญแจให้เพื่อนสามารถใช้งานได้เนี่ยมีวิธีทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ Member นะครับ ต่อไปเราสามารถเลือกได้นะครับ ส่วนตรงนี้ว่าเราเนี่ยจะให้รูปแบบของครอบครัว หรือว่าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวในการควบคุมกุญแจตัวนี้ด้วยนะครับ เราก็เลือกไปผมยกตัวอย่างเป็นคนอื่นละกันนะครับ เลือกไปที่ Other นะครับ ผมเลือกมาตรงนี้แล้วก็กดบวกขวามือนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ก็เลือกเป็นคนอื่นหรือว่าเป็น Family ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ Active Now ไป 1 ทีนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือว่ารูปภาพเราก็สามารถใส่ได้ อันนี้แล้วแต่เลยว่าจะตกแต่งอะไรยังไงนะครับ หรือว่าจะใช้ชื่ออะไร ถัดมาเมื่อเราจัดการชื่อและรูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกวันที่ด้านล่างนะครับ สมมุติว่าเพื่อนเรามาพักแค่ไม่กี่วัน เราก็สามารถตั้งค่าได้ มาถึงตรงนี้เราก็ทำการตั้งค่านะครับ ว่าจะให้เพื่อนใช้งานกี่วัน หรือคนอื่นที่เราอยากจะให้มาใช้งานด้วยในกี่วันเราก็เลือกเอานะครับแล้วก็กด back กลับไปนะครับ เมื่อกดกลับมาแล้วเราก็ทำการกด save นะฮะ แค่นี้เราก็จะได้ชื่อเพื่อนขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะแชร์ไปเครื่องเพื่อนยังไงนะครับ กดเข้าไปที่เราเพิ่งตั้งค่าไปตะกี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะบอกตรงนี้หมดเลยนะครับ สามารถ edit ได้ด้วยมุมขวาบนตรงนี้ แล้วเราก็ทำการกดแชร์ด้านล่างนะครับ เมื่อกดแชร์ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการพิมพ์อีเมลของเพื่อนที่จะใช้งานกับเรานะครับ ในกรณีของอีเมลก็สามารถที่จะใช้งานได้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้งานอีกเครื่องหนึ่งที่เอามาใช้งานด้วยกันเนี่ย ก่อนจะใช้แอปพลิเคชันเนี่ยแอปพลิเคชันจะบังคับให้สมัครและใช้งานอีเมลอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ใช้อีเมลนั้นในการใช้งานตัวแอปพลิเคชันที่เราจะแชร์ไปนะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการ confirm และเมื่อเรากด confirm ไปแล้วเนี่ยนะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งนะครับจะมีการเด้งตัวล็อกขึ้นมาที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ทั้ง 2 เครื่องนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถใช้งานร่วมกันได้แล้ว ถือว่าง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ก็ในเมื่อเราเป็นแอดมินอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเซตเป็นค่าโรงงานทำยังไง กดคลิกค้างไปที่ตัวล็อกที่เราทำการตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปแล้วทำการ remove device เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เป็นค่าโรงงานแล้วสำหรับแม่กุญแจนะครับ ข้อมูลครบมากๆนะครับสำหรับ KAWA K6 นะครับผมจัดเต็มให้แล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งานการตั้งค่าแบบละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ สามารถใช้งานกันได้แบบจัดเต็มใครที่มีของมีมูลค่าหรือว่ามีคุณค่าเนี่ยเราต้องใช้ตัวแม่กุญแจตัวนี้ล็อกผมบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ รายละเอียดทุกอย่างผมแปะไว้ด้านล่างหมดแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับ สั่งเข้ามากันเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ